สวัสดีครับ วันนี้พามาเข้าป่ามาเก็บเห็ดครับ เจอเห็ดดอกหนึ่งครับอยู่บนต้นไม้ครับ ต้องเอาบันไดมาขึ้นเอาครับ ดูครับ เห็ดครับ
ดูอุปกรณ์ครับ นี่ครับ
บ้านผมก็เรียกเห็ดผึ้งครับ
นี่บันได
เจอผมครับ พรานปุ๋ยครับ หมานเหล็กในครับนายพรานหมานเหล็กครับ <laughs> เหล็กในครับ
อย่าเว้าจังสั้น
มาดูครับว่ารังนี้จะโดนต่อยไปกี่ดอก <laughs> เดี๋ยว
โอ้สูงริบลิ่วเลย
กำลังเตรียมตัวอยู่ครับเดี๋ยวเจอกันครับ อีกสักครู่ครับ
ลูกมันเกไหม
น้ำไม่มีเลย
กำ
ครับเราตัดเอาแค่นี้นะครับแล้ว ส่วนตรงนี้เราปล่อยไว้ครับให้มันทำรังต่อครับ น้ำไม่มีเลยครับ ได้แต่ลูกมันหน่อยนึงครับ โอ้เชือกก็
จริงเราเห็นหลายรังอยู่ครับแต่ รังนี้เห็นใหญ่เลยมาเอาก่อน ปล่อยเลย ปล่อยลงมาเลย
แต่กินดีแล้ว
ฮะ
ความมัน
นี่ครับ
มุนไหมตุ้น
ครับ
ความมันหลังมัน
เอ๊ะ อยู่ในครุนั่นแหละ ตกเต็มเลย
แตกไหม
แตกอยู่
ฮะ
แตก แตกหรอก โอ้ เดี๋ยวไฟตกใส่หัวผมว่าจะไปเก็บ ตอนนี้ครับไฟเริ่มมั่ม <laughs> ลงครับ พรานครับ พรานลงมาแล้วครับ เอา ไม่ได้เอาหมดครับ เอาแต่พอกินครับ ชิบหายแล้วครับ ไหม้มือข่อย โอ้ ไฟไหม้มือข่อย นี่ครับ ไว้ตั้งเยอะครับ ไว้ให้มันสร้างรังต่อไป ดึงตอกได้ไหมครับ
ต้องถอนทอยออกด้วยนะครับ
ฮะ
ต้องตอกทอยออกคืนนะครับ ไม่ตีทิ้งไว้ครับ
นี่ดูครับ ช่างโยกเอาครับ เอามือโยกเอาเลย ได้แต่รังครับ น้ำไม่ได้ น้ำไม่มี หัวน้ำไม่มี พรานปุ้ยกำลังถอดตอกออก